สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ ในค่ำคืนวันนี้ <coughs> ขออภัยครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็มีการประกาศนะครับ ประกาศรางวัลบัลลงดอร์นะครับ บัลลงดอร์ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดครับ ไม่มีอะไรผิดคาดนะครับสำหรับอุสมัน เดมเบเร่นะครับ ก็คว้ารางวัลนี้ไปครองนะครับ อย่าง <coughs> ไม่มีอะไรพลิกล็อกนะครับ ไม่มีอะไรพลิกล็อกนะครับ ก็มี อ่า สิบอันดับมาฝากให้กันนะครับสำหรับบัลลงดอร์ อันดับหนึ่งคือเดมเบเล่นะฮะสอง ยามานสามวิตาลิ อ่าวิตินยานะครับ แล้วก็โมซาร่า <coughs> ของ liverpool เนี่ยมาเป็นอันดับสี่นะครับ อันดับห้าก็เป็นลาฟินยานะครับ หก ฮากิมิด เจ็ด <coughs> เอ็มบัปเบ้แล้วฮะ แปด โคพาเมอร์ เก้า ดอนนารุมมา แล้วก็ สิบ นูโน่ เมนเดส นะครับ ก็เป็น สิบ อันดับที่มีโมซาร่าติดอยู่ในนั้นนะ ก็คืออันดับสี่ ส่วนเดมเบเล่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าปีนี้เป็นปีทองของเขานะครับ หลังจากที่พาปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ย อ่า เขาเรียกอะไรนะ คว้าแชมป์ทั้งลีกเอิงนะครับ ลีกเอิง แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็ แล้วก็มีบอลถ้วย <coughs> ของทาง อ่า ฝรั่งเศสอีกด้วยนะครับ แต่ไปแพ้เชลซีใน ใน ในสโมสรโลกนะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าผิดหวังสักนิดนึงสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ แต่ก็รางวัลส่วนตัวถือว่า อ่า เดมเบเล่ก็ทำผลงานได้ดีตลอดปีนะครับ ตลอดทั้งปีก็เป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจนะครับ ซึ่งทาง ทาง อ่า เดมเบเล่เองเนี่ยก็ร้องไห้บนเวทีนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็หลายๆอย่างนะ นักเตะที่มันมีความกดดัน ก็ความกดดันมัน มัน มันสูงอะนะครับ ก็เป็นปีที่เขาประสบความสำเร็จนะครับสำหรับเดมเบเล่ ส่วนค่ำคืนวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ตีสองตรงนะครับ liverpool จะเล่นคาราบาวคัพนะครับ รอบที่ อ่า สามนะครับ เล่นที่แอนฟิลด์นะครับ ก็จะพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็เซาท์แฮมป์ตันล่าสุดก็ตกไปอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วนะครับ ตอนนี้ผลงานอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะฮะ เอาไปดูข่าวข่าวหน่อยครับ ข่าวข่าวที่ ออกมาก่อนหน้านี้ซึ่งทาง อาร์เนอร์สล็อตเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ให้ข่าว นะครับไม่ได้แถลงข่าวในถ้วยนี้นะครับเพราะว่า อ่าก็มีการไปร่วมงาน ของ หลายๆคนนะครับทางอาร์เนอร์สล็อตก็ไม่ได้แถลงข่าวในเกมอ่าคาราบาวครับในรอบรอบที่ นะที่จะเตะค่ำคืนนี้นะครับ ก็มีข่าว ของทางอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยออกมาตั้งแต่เกมที่ชนะเอเวอร์ตัน สองหนึ่ง แล้วนะครับว่า นักเตะมีนักเตะห้าคนนะครับที่เขาจะไม่ส่งลง สนามนะไม่ส่งลงสนามใน <coughs> เกมคาราบาวครับ รอบที่สามนี้นะครับประกอบด้วยเวอร์จิลฟันไดครับโคนาเต้ ไลอันกาเฟแบร์แล้วก็โซโบสไล รวมถึงโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับจะไม่ได้ลงเล่นในเกม ที่จะพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็ทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็ให้เหตุผลว่าควรจะให้ โอกาสของนักเตะดาวรุ่งนะครับ ร็อบเพสนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ร็อบเพสนะครับทีมเป็นผู้จัดการทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ก็เปิดเผยว่า <coughs> ไลท์วิลเลียมเจแดนเดนนะครับทอมมี่ฟิลลิง คีแลนมอร์สัน เค้กกอร์ดอนนะครับไม่ไม่เค้กกอร์ดอนไกเด้กอร์ดอนนะครับเรารวมถึงสเตฟานไบเซติกนะครับตอนนี้ไปซ้อมกับชุดใหญ่นะครับก็มีโอกาสที่จะ ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้นะครับมา เราไปดู สิบเอ็ด ที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามใน ค่ำคืนนี้นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยผมยังมองว่า อ่าน่าจะเป็นหน้าที่ของมามาดัสวิลลี่นะครับ แบ็คขวาเนี่ยน่าจะใช้ฟิมปงนะครับเพราะว่าอ่าหลุดไปเป็นตัวสำรอง ในเกมที่พบกับเอเวอร์ตันนะครับทางอาร์เนอร์สล็อตก็น่าจะมีการ rotation นะครับในตำแหน่งนี้นะฮะ ส่วนซ้ายก็น่าจะใช้แอนดรูโรเบอร์สันครับคู่เซนเตอร์แบ็คครับโกเมสกับเลโอนี่ อ่ามิดฟิลด์คู่กลางครับเอนโดกับไนโอนี่นะครับเคอร์ติสโจนเนี่ยจะขึ้นไปเล่นเป็นเบอร์สิบนะครับ ส่วนตัวรุกนะครับก็มีเกียซ่าเอ็นกูโมฮาแล้วก็หน้าเป้าจะใช้อีซักนะครับ นี่คือสิบเอ็ดผู้เล่นที่ คาดว่าจะลงสนามนะครับ อ่ะ ไปดู ผลที่คาดดีกว่านะครับ ผลที่คาดนะครับ ผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเล่น <coughs> ที่แอนฟิลด์เนี่ยดุดันเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดไหน ชุดเล็กก็ ชุดเล็กนะครับ ชุดสำรองตัวสำรองเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดี นะครับ ผมก็ยังมองว่า liverpool จะ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ นะครับ ก็น่าจะเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้สักสองลูกอะฮะสองลูกสามลูกนะเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับรอบนี้นะครับ ส่วนการจับสลากนะครับ เมื่อเตะ ครบแล้วเนี่ยก็จะมีการจับสลากรอบต่อไปทันทีนะครับสำหรับ ฟุตบอลคาราบาวครับนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับ